ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาอาหารเย็นแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องอาหารของทางโรงแรมแล้วค่ะ ก็คือตอนเย็นอ่ะก็จะส่วนใหญ่อาจจะเป็นอาหาร à la carte นะคะ ก็สามารถสั่งได้กับทางห้องอาหารเลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเมนูของทางโรงแรมค่ะ เมนูที่แนะนำที่นี่นะคือสปาเกตตี้ผัดขี้เมาอร่อยมาก แล้วก็จะมีพวกผัดไทยนะคะ แกงจืดอะไรอย่างนี้ก็อร่อยนะคะ คือแบบว่าพ่อครัวทำกับข้าวอร่อยมากๆเลยนะคะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วนะคะแล้วดูสิว่าเรามีอะไรกินกันวันนี้นะคะเราก็คืออาหารทะเลจัดเต็มมากๆนะคะก็คือมีกุ้งมีปูแล้วก็มีกั้งนะคะแต่ว่าปุ๊กอยากจะบอกว่าอาหารพวกเนี้ยนะคือมันไม่ได้มีในเมนูของทางโรงแรมนะคะคือถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนที่อยากจะทานแบบนี้นะคะก็สามารถสั่งกับพนักงานได้สามารถ request ได้ก่อนนะคะปุ๊กรู้สึกว่าจะต้องแจ้งล่วงหน้าประมาณ 1-2 วันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนไปซื้อแล้วก็จะมาทำให้แบบนี้เลยนะคะซึ่งน่ากินมากๆบอกเลยเขาจะไปซื้อเป็นอาหารเป็นของสดเนอะแล้วเขาก็จะมาทำให้กินแล้วก็คืออันเนี้ยปุ๊กก็สั่งเป็นเมนูผัดพริกเกลือนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบกินเผ็ดเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นแบบ กั้งทอดกระเทียมพริกไทยหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าใครที่ทานเผ็ดได้แล้วยิ่งคอกระเทียมนะคะปุ๊กแนะนำว่าให้สั่งเป็นแบบผัดพริกเกลือนะคะคือดีมากๆบอกเลย ส่วนนี้นะคะเป็นอาหารแนะนำของทางโรงแรมนะคะซึ่งปุ๊กอะคัดมาสำหรับเมนูที่แบบลูกค้าสั่งเยอะมากๆเลยนะคะจะมีเมนูทั้งหมดนี้นะคะก็มีต้มยำกุ้งมีผัดกะเพรานะคะคลับแซนด์วิชก็ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็สปาเกตตี้ผัดขี้เมาคือปุ๊กอยากจะบอกว่าดีมากแล้วแบบลูกค้าทุกคนชอบมากมีความเป็น smoke แบบลมควันนิดนึงเนอะแล้วก็หอมมากๆนะคะอันนี้ปุ๊กแนะนำว่าแบบถ้าใครกินเผ็ดได้ควรจะสั่งเลยนะคะแล้วก็อันต่อมานะคะเป็นสเต็กปลาแซลมอนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เด็ดนะคะส่วนอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ค่ะคือดีงามมากทุกคนคือปุ๊กอยากจะบอกว่าเมนูอันนี้คือปุ๊กแบบเลือกมาแล้วว่าแบบดีแล้วลูกค้าก็สั่งเยอะแล้วได้ feedback ที่แบบกลับมาดีมากๆเลยนะคะก็ถ้าสมมติว่าใครมาพักก็สามารถที่จะสั่งเมนูพวกนี้ได้นะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นห้องอาหารของทางโรงแรมนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยค่ะ อาหารเช้าของเราก็คือจะมีน้ำส้มนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีชากาแฟอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ส่วนถ้าเด็กๆคนไหนที่ไม่กินกาแฟนะคะ ก็จะมีโอวัลตินให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีพวกขนมปังค่ะ ก็จะเป็นผลไม้แล้วก็สลัดค่ะ ส่วนถ้าใครที่ อยากสั่งอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสั่งได้กับทางพนักงานเลยนะคะ เผื่อว่ากินเท่านี้ยังไม่อิ่มอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มได้นะคะ นี่นะคะข้างหลังปุ๊กนะคะ ก็เป็นไฮไลท์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของโรงแรมเลยนะคะ เชื่อว่าทุกคนมาโรงแรมก็คือต้องมาว่ายน้ำใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะก็จะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมปุ๊กนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น2ฝั่ง จะมีฝั่งเด็กกับฝั่งผู้ใหญ่นะคะ ส่วนฝั่งเด็กก็คือจะมีสไลเดอร์แล้วก็มี facility นะคะ อย่างน้องหงส์อะไรอย่างนี้นะคะ
นั่นแหละเราก็คือมี Facility นี้สำหรับลูกค้าและยิ่งโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะ ก็คือน่าจะชอบมากๆเลยนะคะ ก็แต่ว่า Facility นี้สำหรับลูกค้าที่เข้าพักกับทางโรงแรมเท่านั้นนะคะ
ส่วนถ้าใครอยากถ่ายรูปนะคะ ทางเราก็คือมีเก้าอี้เป็นเตียงนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากจะมาถ่ายรูปลง IG อะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งถือว่าครบครันมากๆเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้ก็คืออยากจะเข้ามาจับจองห้องพักกันแล้วใช่ไหมคะปุ๊กอยากจะบอกว่าตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ แล้วลูกค้าที่สนใจอยากจะจองห้องพักเนี่ยสามารถจองได้ผ่านทางโรงแรม หรือว่าจะจองใน Booking หรือ Agoda นะคะ หรือแม้แต่ใน Traveloka ก็จองได้นะคะ ส่วนรายละเอียดของโรงแรมนะคะ ปุ๊กจะขึ้นให้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook YouTube หรือว่า Line แอดนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปุ๊กก็มารีวิวแต่เพียงเท่านี้และถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย